HEY TRAFFIC ติดไม่ติดก็ทักมา
เสมาเชิญครับ
สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ฟังคุณผู้ชมจสร้อยทุกท่านครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับรวมไปถึงทาง FM 100 ด้วย
อ่า
นะฮะวันนี้มีสอบถามกันเข้ามาตั้งแต่ก่อนเข้ารายการเลยนะเขาบอกว่าที่พระราม
ฮะ ฮะ
4วันนี้การจราจรค่อนข้างหนาแน่นเลยข้อมูลจากคุณสมชัยนะครับเดี๋ยวสักครู่เดียวเดี๋ยวไปตรวจสอบสภาพการจราจรให้นะครับ
ฮะ
ทักทายหลายๆท่านเลยครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook Live ของทางจสร้อยของเรานะครับคุณกระปุกแดงบอกว่าที่สมุทรปราการ32องศาแดดออกเป็นส่วนมากแต่ว่ารู้สึกเหมือน35องศาค่ะโอ้นี่หน้าหนาวจริงหรือเปล่าเนี่ย
อืม หน้าหนาว
โอ้ร้อนมากเลยนะแดดแรงมากเลยคุณระพีด้วย
แต่หนาวหมด เออ
หนาวไม่นานใช่ไหม
ฮะหนาวแป๊บเดียว
หนาวแป๊บเดียวแล้ว
หลังจากนั้นก็หนาวหนาวร้อนร้อน
วันหนึ่งนี่แทบจะมี3ฤดูเลยนะ
อืมฤดูไหนบ้าง
นะ ฤดูร้อนฤดูร้อนแล้วก็ฤดูร้อนร้อน
เออ
นะ <laughs> หลายฤดูมากเลยอะนะฮะแล้วก็อย่าลืมฤดูที่ฉันเหงาด้วยนะ
เออฮะ อืม
เพลงเขาเพราะดี
ถ้าฤดูที่ฝนตกล่ะ
ก็เปียกสิครับนะคุณสุรินทร์บอกว่าสวัสดีครับคุณศรีมาและคุณอภิสุขนะทักทาย
อืม สวัสดีครับ
เขาบอกคุณภาพเสียงนี่ชัดเลยนะ
ฮะ
เสียงกับภาพนี่ชัดครับนะสวัสดีคุณปลั๊กด้วยครับมาก่อนเวลาอีกแล้วนะสวัสดีคุณพระเกอินครับบอกว่าทักทายอันนี้ก็มีสภาพอากาศแถวย่านรังสิตมาเหมือนกัน33องศา
ครับ
โหนี่แข่งกันร้อนนะ
อืม
สวัสดีคุณอาร์เมอร์ด้วยนะครับบอกว่าสวีดัตครับพี่เสมาสวัสดีไหมครับแหมต้องให้แกตลอดเลยนะฮะช่วงนี้ช่วงคุณมีไหมเนี่ยอย่างเงี้ย
ฮะ ไม่มี
ทำไมไม่ไปช่วงคุณอภิสุขกันบ้างเนี่ย <laughs> สวัสดีคุณชูเกียรติครับบอกว่าสวัสดีคุณอภิสุขคุณเสมา HEY TRAFFIC ทุกท่านที่จสร้อยแจ้งข่าวสารการจราจรต่างๆครับแล้วก็สวัสดีคุณชยานิดด้วยครับผมบอกว่าสวัสดีคุณอภิสุขแล้วก็คุณเสมามาแล้วก็ให้ข้อมูลมาบอกว่าที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มีงานพระราชทานปริญญาบัตรปีนี้จัดที่ศูนย์รังสิตนะครับซ้อมใหญ่เนี่ยวันเสาร์ที่25นี้แล้วก็ส่วนวันพิธีเนี่ยจะเป็น
ฮะ อืม
29-30 พฤศจิกายนเพื่อเป็นข้อมูลสำหรับเพื่อนสมาชิกค่ะขอบคุณมากครับวันนี้ผมก็ช่วยประชาสัมพันธ์ออกอากาศให้แล้วอีกแรงหนึ่งนะครับขอบคุณมากครับคุณอมรเทพบอกว่าสยามสแควร์แดดไม่อ่อนนะครับแปลว่าอะไรฮะแดดไม่อ่อน
ฮะ ฮะ แดดแรงไง
อ๋อ มีวงเล็บคำตอบมาให้เสร็จเลยนะบอกแดดแรงครับขอบคุณมากครับคุณสุนทรครับบอกว่าสวัสดีคุณเสมาแล้วก็คุณอภิสุขนะฮะ
เออ สวัสดีครับ
คุณชยานิตบอกว่าฤดูรักเหรอฮะ
อืม
แล้วก็มีแห่มาด้วยโอ้ขอบคุณมากนะครับแต่ละท่านคุณธนสิทธิ์ครับบอกว่าสวัสดีสุดหล่อทั้งสองท่านสวัสดีคุณวันบางรักครับนะบอกว่าติดไม่ติดก็ทักมาได้แต่ที่แน่ๆตอนนี้ติดอยู่บนสะพานตากสินฝั่งขาเข้าค่ะเดี๋ยวผมเก็บการจราจรให้
ฮะ
ดูให้ทั้งหมดเลยที่สอบถามมาตั้งแต่พระราม 4เลยนะครับแล้วก็ก่อนเข้ารายการเมื่อสักครู่เห็นคุณอภิสุขมีที่มอเตอร์เวย์สาย 7ด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เพิ่งย้ายไปเดี๋ยวดูล่าสุดอีกที
เดี๋ยว ได้อ้าวแผนที่มาเลย แผนที่มาแล้วนะครับตอนนี้พระราม 4ที่มีคุณสมชัยนะครับที่สอบถามมาตอนนี้ของเรายังไม่ได้รับแจ้งเป็นเรื่องอุบัติเหตุหรือว่ารถจอดเสียมานะแต่ว่าดูแล้วเนี่ยพระราม 4ฝั่งที่มาจากพระโขนงกล้วยน้ำไทยที่จะมุ่งหน้ามาเกษมราษฎร์ต่อเนื่องมาทางด้านของสามแยกคลองเตยเนี่ยติดแล้วก็ท้ายแถวค่อนข้างยาวส่วนฝั่งกลับกันยังชะลอตัวได้ตามรอบไฟไม่ว่าจะเป็นแยกเกษมราษฎร์แยกกล้วยน้ำไทยแล้วก็บริเวณช่วงแยกพระโขนงนะครับก็ยังติดเคลื่อนตัวได้ช้าตามรอบจังหวะสัญญาณไฟอยู่ส่วนทางฝั่งของมอเตอร์เวย์สาย 7 เมื่อสักครู่นะครับก่อนเข้ารายการที่คุณอภิสุขให้ข้อมูลไปข้างต้นเนี่ยถึงแม้ว่าจะเคลื่อนย้ายไปแล้วแต่ว่ายังมีท้ายแถวสะสมอยู่ก่อนหน้านี้เห็นบอกว่าท้ายแถว7กิโลเมตรแต่ว่าล่าสุดเนี่ยท้ายแถวลดลงครับเหลือประมาณสัก3กิโลเมตรครึ่งนะก่อนถึงบริเวณช่วงต่างระดับทับช้างมุ่งหน้าขาออกมาก็ยังติดขัดอยู่แต่ว่าท้ายแถวสั้นลงเหลือสักประมาณ3กิโลเมตรครึ่งผ่านพ้นจุดเกิดเหตุไปด้านหน้าเนี่ยคล่องตัวฝั่งกลับกันยังไม่มีปัญหาครับ
ฮะ ครับ
มีสายมารอแล้วนะฮะ
คุณหัวโตคุณหัวโตคุณหัวโตสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณอภิสุขสวัสดีคุณเสมา
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
ตรงเนี้ยก็บอกเฮ้ไม่ติด
แถวดอนตูมใช่ไหมพี่นครปฐมอะไรตรงนู้นใช่ไหม
ครับดอนตูมครับ ก็ออกจากดอนตูมมาจะไปทางนครชัยศรีก็จะไปเข้าสายงานแต่วัดโคกเขม่านะ
ครับผม
ก็ใช้ได้ดีไม่ติด
ครับ
แดดค่อนข้างแต่อยู่ในรถนั่นแหละอ่อนๆแต่นะข้างนอกก็ไม่อ่อนเท่าไหร่
ข้างนอกนี่แดดแรงเลยนะ
ก็ค่อนข้างแดดนะวันนี้ร้อนขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ
ครับผม ครับ
ก็ ใช้ได้ค่อนข้างดีแต่วันนี้รถดินเยอะ เพราะว่าฝนไม่ตกแล้วฝนไม่ตกแล้วก็สายนี้รถดินจะเยอะไปจนถึงแถวห้วยภู
ครับ
จะอยู่แถวดอนตูมนะ
ฮะ
ครับ
แล้วก็จะวิ่งไปแถวห้วยภูห้วยภูก็ทะลุเข้าไปทางบางบัวทองอะไรด้านนู้นด้านนนทบุรีแถวนั้นจะมีพัฒนาที่เยอะแยะก็จะขับตกแดนยานนั้นผู้ใช้ทางก็ระวังนิดนึงรถพ่วงส่วนใหญ่จะเป็นรถพ่วงนะ
ครับ
ครับ
แต่ตอนนี้ต้องวิ่งเป๊ะตั้งกิโลกันเป๊ะ
ครับ
ไม่ค่อยคาดเกินเหมือนสมัยก่อนแล้ว
นะช่วงนี้กวดขันอยู่
นะ ก็ กดขัน
ครับ
ครับแล้วออกมาต้องชั่งกิโล
ฮะ
คือต้องมีกิโลทุกบ่อต้องมีกิโล
ครับ
เพราะไม่มีกิโลออกไปถนนจะพังหมดนะก็พูดกันจริงๆนะครับ
ครับ
ครับ
ก่อนจากกันก็จะฝากคุณเสมาไว้เรื่องหนึ่งเขาบอกว่าแฟนเราเนี่ยไม่ใช่ยาสีฟันนะคุณเสมาจะได้แบ่งปันกันได้
อืม
อ๋อแฟนไม่ใช่ยาสีฟันจะได้แบ่งปันกันได้
อืม
ครับมันแบ่งปันกันไม่ได้นะครับ ไปแล้วครับ
อมยิ้มได้ครับพี่หัวโตขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่นะย้ำอีกทีหนึ่งนะฮะ
อาจจะมันไม่กดตรงเมื่อกี้ล่ะมันจะได้พอดี
เมื่อกี้กำลัง shot feel อยู่ไง
อ๋อ
นานๆพี่หัวโตเขาจะเล่นมุกสักทีนะฮะเขาก็เป็นผู้ใหญ่ด้วยเราก็ไม่กล้าเล่นกับเขาเยอะด้วยนะฮะแฟนไม่ใช่ยาสีฟัน
เออ อืม ฮะ
แบ่งปันกันไม่ได้
อ่ะ
นะฮะ สวัสดีคุณอุ่นเรือนด้วยนะครับก็เข้ามาทักทายกันนะฮะแล้วก็คุณเบนลิตฝากข้อมูลไว้อยู่แถวพระรามสี่ฝั่งขาออกเขาบอกว่าติดคาอยู่บริเวณช่วงโค้งอัฐกวีเนี่ยทั้งสองฝั่งเลยนะโอ้อย่างที่บอกครับ
คุณนฤทธิ์ทำอะไรอยู่แถวนี้อ่ะ
เขาเป็นนักเดินทาง
ไม่ใช่พระรามสี่เนี่ยเขาอยู่ตั้งแต่บ่ายโมงตอนที่เขารายงาน
ตั้งแต่บ่ายโมงแล้วเหรอนี่บ่าย 3:30แล้วพี่ยังอยู่พระรามสี่อยู่เลยเหรอพี่เบน
เออ นั่นน่ะสิเขาทำอะไร
นะตอนนี้พระรามสี่หนาแน่นนะครับ
ฮะ
ดูแล้วชะลอตัวแล้วก็ท้ายแถวค่อนข้างยาวแล้วก็รวมไปถึงด้านของสุขุมวิทด้วยนะ
ฮะ
สุขุมวิทมุ่งหน้าเข้ามาทางด้านของพร้อมพงษ์แยกอโศกนานานี่ก็เต็มพื้นที่เหมือนกันส่วนฝั่งกลับกันก็ติดนะครับแถวพร้อมพงษ์ทองหล่อเอกมัยมาทางด้านของบริเวณแยกพระโขนงก็ยังคงเคลื่อนตัวได้ช้าแล้วก็มีท้ายแถวเช่นเดียวกันครับ
ฮะ
คุณกนกพูดถึงรถไฟฟ้าสายสีชมพูมาคุณอภิสุข
ฮะ
เห็นคุณไปมาเมื่อวานนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เออไปไหมไปไหมไปบ้างไหม
เห็น ไม่ไปเมื่อวานก็เพิ่งจะเข้าแทนเขาเนี่ยเข้างานบ่ายโมงแต่มาจัดตั้งแต่เที่ยงเนี่ย
<laughs> เห็นอยู่เห็นอยู่
เหนื่อยมากเลยช่วงนี้เหนื่อยมากเลยอะไรก็ไม่รู้
โอ้เหนื่อยมากเลยล่ะ
เอาไหมให้คุณอภิสุขคุยเรื่องรถไฟฟ้าสายสีชมพูไหม
คุยไปแล้วไหมคุยไปแล้วไหม
เดี๋ยวผมขอนั่งฟังได้ไหม
<laughs> คุยไปแล้วไหมแหม
คุณสุรินทร์บอกว่า ขอบคุณคุณอภิสุขนะครับที่ให้แว่นมา
อ๋อครับยินดีครับ
คือทาง ยังไงคุณสุรินทร์คือใส่แล้วมันไม่สวยเหรอเอามาให้เสมาใส่ไหมเสมาน่าจะใส่สวยแล้วพี่นะ
<laughs>
เขาบอกว่า
ฮะ
คุณเสมาวันนี้เติมเน็ตมายังคะกลัวรายการกระตุกอีกค่ะ
ถ้าผมให้แว่นคุณคุณจะใส่ช่วงคุณไหม
ใส่ดิใครให้อะไรมาผมใส่หมดอะช่วง
แว่น มันแว่นดำนะ
ได้แว่นดำก็แว่นดำ
เอาเลยเหรอใส่เลยเหรอ
เอาเลยแต่ว่าถ้าไฟดับนี่มันจะมองไม่เห็นเลยนะนี่เพิ่งทะเลาะกับไฟมานะเนี่ยก่อนเข้ารายการเนี่ย
ดีกันยังฮะ
ดีกันแล้วเนี่ยไม่รู้จะดับอีกเมื่อไหร่เนี่ยถ้าเกิดว่ารายงานอยู่แล้วเห็นหน้าผมมืดไปซีกหนึ่งก็แสดงว่าใช่แล้วแหละ
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวแล้วแต่อารมณ์เขาเดี๋ยวก็
อื
ดับเดี๋ยวก็อะไรก็ไม่รู้คุณปิยมนสวัสดีครับบอกว่ารถไม่ติดเลย
ม สวัสดีครับ
อยู่บ้าน
ก็ไม่ได้สตาร์ทไหมอะหรือไง
แต่ละท่าน แต่ละท่านนี่หัวจะปวดจริงๆนะ มารอรับคุณกลับบ้านไงหมายถึงรอรับคุณอภิสุขเหรอพี่เบน
อืม อ่า
หรือไง
คุณเสมาสิเขาขาประจำกัน
เหรอ โอ้ยรออีกนานเลยนะถ้าอย่างนั้นน่ะนะฮะแล้วยิ่งตอนนี้พระรามสี่เนี่ยหนาแน่นด้วยนะครับแล้วก็ทางฝั่งของวิทยุเองเนี่ยมุ่งหน้าไปแยกเพลินจิตนี่ก็ชะลอตัวเหมือนกันนะครับเอาแผนที่มาสิ
อ๋อ ฮะ ฮะ
นี่ รายงานแผนที่ไป ปฏิภาณเรานี่สองเรื่องแล้วนะวันนี้นะปฏิภาณนะ ตัดรายการให้ผมเสร็จ
อืม
แทนที่จะเปิดเป็นสาธารณะให้คนอื่นเขาดู
ฮะ อ๋อ
ก็ตัดเสร็จก็เก็บไว้ดูกันเอง
<laughs> เอาจริงไหมเนี่ย
จริงดูกันเอง
ขึ้นเป็น Only me เหรอ
เราก็ทักน้อง
อ่ะ
ปฏิภาณเธอเปิดเป็นสาธารณะหรือยังคุณผู้ฟังเขาทักท้วงมานะเขารอชมอยู่นะ
อ่า อ่า
รายการของเมื่อวานอ่ะที่ตัดเสร็จแล้วอ่ะโอ้เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับพี่โอ้เปิดแล้วนะผมเปิดแล้วนะเปิดเป็นสาธารณะแล้วนะ
อ่า
ลองไปเช็คดูใหม่นะปฏิภาณ หลังจากไปเช็คเท่านั้นแหละตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จใส่ผมเลย
ว่าไงว่า
ผมว่าผมกดแล้วนะเมื่อวานผมกดแล้วนะผมเปิดเป็นสาธารณะแล้วนะ ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมกดใหม่กด
แต่ผมไม่ปฏิทานตอนนี้แล้วพี่ให้ผมเปิดแผนที่ทำไมเปิดปุ๊บพี่ก็มันไปว่าน้องเขา
นี่ไง ให้ ดูวิทยุที่จะมุ่งหน้าไปแยกเพลินจิตตอนนี้ชะลอตัวแล้วก็มีท้ายแถวสะสมแล้วก็รวมไปถึงทางฝั่งของราชประสงค์นะครับด้านที่มาจากราชดำริก็หนาแน่นแล้วก็ฝั่งที่มาจากชิดลมก็ชะลอตัวเช่นเดียวกันส่วนด้านของราชดำริที่จะมุ่งหน้ามาทางด้านของศาลาแดงก็ยังเคลื่อนตัวได้ช้าแล้วก็มีท้ายแถวสะสมครับในช่วงเวลานี้สีลมวันนี้แปลกนะช่วงเวลานี้สีลมยังพอเคลื่อนตัวได้อยู่นะ
อ๋อ ฮะ ฮะ
ทั้งไปทั้งกลับเลยเนี่ยนะครับดูตามแผนที่เอาทั้งสองฝั่งเนี่ยก็ยังพอใช้การได้สาทรเหนือก็ได้ตามรอบไฟแต่ว่าที่ติดเนี่ยจะเป็นทางฝั่งบนสะพานตากสินครับเนี่ย ท้ายแถวค่อนข้างยาวครับคือหัวแถวว่าอยู่บริเวณแยกสุรศักดิ์ส่วนท้ายแถวเนี่ยอยู่ก่อนถึงใต้สถานีรถไฟฟ้า BTS กรุงธนบุรีเคลื่อนตัวได้ช้านะครับตั้งแต่ถนนกรุงธนบุรีขึ้นสะพานตากสินมาข้ามมาทางฝั่งสาทรเหนือเนี่ยยังได้ช้าๆสลับกับการหยุดนิ่งแล้วก็ยังมีท้ายแถวสะสมอยู่ค่อนข้างยาวส่วนฝั่งกลับกันถ้าผ่านพ้นด้านของแยกสุรศักดิ์ ทางฝั่งสาทรใต้ขึ้นสะพานมาเนี่ยฝั่งนี้ไม่ค่อยมีปัญหานะครับยังใช้การได้ดีอยู่มุ่งหน้าไปแยกตากสินต่อเนื่องไปราชพฤกษ์ไปต่างระดับสวนเลียบก็ยังเคลื่อนตัวได้ณช่วงเวลานี้ครับ
อ่า
มีสายมาคุณออสเซอร์เวย์
คุณออสสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
ครับสวัสดีเลยครับสองหนุ่มทั้งคู่คุณอภิสุขคุณเสมาครับผม
และคุณออสเซอร์เวย์รวมกันเป็น3หนุ่ม3มุม
แหมสนุกกันใหญ่เลยนะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รายงานสภาพจราจรพระราม2ให้นิดนึง
เชิญ
มีอุบัติเหตุก่อนถึงสะพานข้ามแม่น้ำท่าจีนนะฝั่งขาออกพระราม2ฝั่งขาออก
ครับ
เป็น
ครับ
กระบะสี่ล้อใหญ่ตู้ทึบ
อืม
ไม่รู้เขาชนที่ท่าไหนไม่เห็นคู่กรณีด้วย
อืม
อืม
แล้วทีเนี้ยเขาอยู่ทางช่องทางด่วนด้านซ้ายซ้ายสุดเลยตอนเนี้ยรถมันพิงกับ barrier อยู่
ครับ
ตอนที่ผมผ่านมาเมื่อกี้เนี้ย
อืม
มีรถพยาบาลเขามาแล้วล่ะ
โอ้มีคนเจ็บด้วยเหรอครับเนี่ย
แต่กู้ภัยไม่มีมา น่าจะมีคนเจ็บนะแต่ผมผ่านมารถมันเยอะไง
อืม
ผมอยู่ช่องทางด้านกลางแล้วออกมาทางด้านขวา
ครับ
เพราะว่ารถใหญ่เขาชะลอตัวรถมันชะลอตัวชะลอตัวมัน ออกมาจากมหาชัยเมืองเก่าได้หน่อยไง มันจะชะลอตัวแล้ว
ท้ายแถวยาวหรือยังคุณออส
เพราะว่าตรงนี้ ที่ผมผ่านมาเมื่อกี้ท้ายแถวมันไม่ยาวแต่ว่ามันชะลอตัวบางคนก็ชะลอดูไง
อืม
ฮะ
อืม
ทางด้านขวาเนี่ยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับใครเลย
อืม
แต่ว่ารถแค่ชะลอตัวดูอุบัติเหตุว่าอาจจะเขาจะชนอีท่าไหนแบบไหนถึงได้ไปพิงกับ barrier มันตะแคงอ่ะ
อืม
ตะแคงแล้วก็พิงกับ barrier
ครับ
ทางด้านซ้าย
ครับ
ก็ ไม่น่าจะติดขัดอะไรละแต่ว่าน่าจะเป็นการชะลอตัวเพราะว่าแล้วรถใหญ่อ่ะเขาวิ่งอยู่ด้านซ้ายด้วยใช่ไหมแล้ว
อืม
ฮะ
ทีเนี้ยเดี๋ยวก็จะเริ่มเบี่ยงออกขวากันแล้วเดี๋ยวอาจจะมีเจ้าหน้าที่อ่ะเขามากั้นหรืออะไรยังไงเนี่ยผมก็ไม่รู้นะเพราะผมผ่านมาแล้ว
ได้เดี๋ยวประสานงานต่อให้อีกทีคุณออส
ได้
แล้วฝั่งกลับกันติดไหมครับเนี่ย
อ๋อฝั่งกลับกันก็ จะติดตรงช่วงเลยวัดบางตะคอยไปที่มีการบีบช่องจราจรน่ะ
อืม ครับ
ตรงเนี้ยเขาจะทำทุกวันแล้วทำบ่อย ตอนประมาณสักประมาณ8
อืม
โมงกว่าๆเนี่ยตอนเช้าอ่ะนะ
ครับ
ก็จะเริ่มตั้งกลวย
ครับ
อืม
เขาก็เจ้าหน้าที่เขาก็ทำงานกันนะ
ครับ
จาก4มาเหลือ 3เหลือ3แล้วก็มาเหลือ2 สายๆหน่อยมันก็พอช่วงที่บิ๊กเขาออกกันอย่างเงี้ย
อืม ครับ รถ
ครับ
มันก็จะเริ่มติดชะลอตัวใช่
ใหญ่เยอะเงี้ยเหรอ อืม
ชะลอตัวช้าพอเข้าไปได้2เลนแล้วเนี่ยก็คือจะเคลื่อนตัวกันตามกันไปได้
อืม
สบายสบายเพราะว่าแค่ช่วงบีบช่องจราจรแค่นั้นเอง
ครับผม ได้ครับคุณออสยังไงเดี๋ยวตามต่อให้
ได้ครับได้ครับฝากเป็นข้อมูล
ครับ
เพื่อนสมาชิกที่เขาตามหลังๆมาไม่ต้องพอเตือนกันหน่อยไม่ต้องพัดกันมาแรงเพราะว่าช่วงขาออกอ่ะรถมันจะโล่งพอมาถึงใกล้ๆที่เกิดเหตุเนี่ยรถมันชะลอตัวเดี๋ยวไม่รู้ว่ามันมีอะไรข้างหน้าเดี๋ยวก็ชนท้ายกันขนาดผมมาเองนะ
ขอบคุณครับ อืม
คือ กำลังขับมาเพลินๆรถมันก็โล่งๆนะเราก็คอยดูอยู่
ครับ
เอ้ยอยู่ๆรถมันชะลอตัวเฉยเลย
อืม
มีเจ้าหน้าที่เขาทำงานหรือ สองอย่างสันนิษฐานไว้ได้เลยสองอย่างไม่อุบัติเหตุก็เจ้าหน้าที่ทำงาน
ครับ
ฮะ
แค่นั้นแหละ
อืม
ครับผม
ได้ขอบคุณมากครับคุณออส
ครับครับผม
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับตอนนี้ก็ท้ายแถวเริ่มสะสมแล้วนะครับจุดที่คุณออสรายงานมานะครับเกือบ700 เมตรนะก็ 6.99 ก็ตีซะ700 เมตรนะครับจุดบริเวณดังกล่าวพระราม 2ฝั่งขาออกส่วนฝั่งกลับกันยังไม่ค่อยมีปัญหานะครับเนี่ยเข้ามาทางด้านของข้ามทางรถไฟมาทางด้านของแสมดำก็จะมาติดอีกครั้งหนึ่งก่อนถึงช่วงแสมดำที่จะมุ่งหน้าไปต่างระดับพระราม 2 ท้ายแถวอยู่ผ่านพ้นซอย100มาสักเล็กน้อยนะครับในช่องทางคู่ขนานก็จะเริ่มชะลอตัวเช่นเดียวกันส่วนในช่องทางหลักเนี่ยก็อย่างที่บอกครับว่าท้ายแถวเขาสะสมผ่านพ้นพระราม
ฮะ
2ซอย100มาก็เจอท้ายแถวเลยมุ่งหน้าไปต่างระดับพระราม 2ก็ยังคงเคลื่อนตัวตามกันไปได้อย่างช้าๆแล้วก็มีท้ายแถวสะสมในจุดนี้ครับ
อืม ครับ
คุณป้าแจนมาเขาบอกว่าอยากเห็นคุณเสมาจัดช่วงไดทรูคู่กับคุณอภิสุขค่ะโอ้โห
ฮะ ได้ไหมเอาไหม
เอาละมีงานเพิ่มอีกแล้ววันนี้นะฮะ
เอ้ยผมว่าคุณต้องมาเป็นแบบดีเจแบบเมื่อวานนี้แหละใช่เลย
มีงานเพิ่มทุกวัน ไม่ดีมั้ง
เออ
อยู่อย่างเงี้ยดีแล้วนะ สวัสดีคุณกฎชกรนะครับอันนี้ส่งเป็นสติกเกอร์มาให้นะครับอยู่ใน Facebook Live ของเรานะฮะขอบคุณมากครับผมอ้าวกระตุกอีกแล้วเหรอ
ฮะ เออ ฮะ
มีคุณผู้ฟังเขาฟ้องมาเนี่ยกระตุกไหมครับทุกคน กระตุกไหม เห็นเขาบอกว่าวันนี้รายการกระตุกอีกแล้วค่ะ
ไม่นะไม่นะ
ไม่กระตุกใช่ไหม
ถ้ากระตุกต้องยังไงฮะ
มันจะแบบภาพมันจะปึ๊ก
ยังไงยังไง
ปึ๊ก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 เงี้ยบางทีมันก็ตัดไปเลยอ่ะ
<laughs>
อยู่ดีมันก็ตัดไปเลยอย่างเงี้ยนะวันนี้กระตุกไหมครับเห็นบอกว่ากระตุกอีกแล้วเหรอแต่ผมว่าไม่น่ากระตุกนะน่าเป็นที่เน็ตคุณเปล่า
เออ
เป็นที่เน็ตคุณเองหรือเปล่าลืมเติมเน็ตหรือเปล่า อย่ามาบอกรายการผมกระตุกนะ
เออ
ไม่ได้เป็นที่ระบบ
นี่ไงคุณละพี่บอกคุณเสมาจัดคนเดียวจะมีออร่ามาก
อยู่แบบนี้แหละครับอยู่แบบเงียบๆแบบไม่มีออร่า <laughs> คุณละพี่ มาดูทางด้านของบนสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยากันดีกว่านะครับตอนนี้สะพานปิ่นเกล้าฝั่งขาเข้าเนี่ยเห็นว่ามีชะลอตัวนะท้ายเนี่ยอยู่ก่อนถึงกลางสะพานส่วนฝั่งสะพานพระราม8เนี่ยยังเคลื่อนตัวได้นะครับทั้งไปทั้งกลับเนี่ยยังไม่ค่อยมีปัญหาก็จะมาชะลอตัวแถววิสุทธิกษัตริย์แต่ว่าท้ายแถวยังสั้นอยู่ครับแล้วก็ทางฝั่งของสะพานพระปกเกล้าฝั่งขาออกเริ่มหนาแน่นมีท้ายแถวสะสมก่อนถึงกลางสะพานนะครับส่วนทางฝั่งกลับกันก็มาชะลอตัวฝั่งขาเข้าด้านของฝั่งพระนครซะมากกว่าส่วนบนสะพานเนี่ยยังเคลื่อนตัวได้ครับผมสะพานตากสินอย่างที่บอกนะครับย้ำให้ว่าท้ายแถวฝั่งขาเข้าเนี่ยอยู่ถนนกรุงธนบุรีก่อนถึงเชิงทางขึ้นส่วนฝั่งกลับกันยังคล่องตัวครับสะพานพระราม3สะพานกรุงเทพช่วงเวลานี้ยังน่าใช้ครับยังคล่องตัวทั้งสองฝั่งและก็ทั้งสองสะพานครับ
ฮะ อืมสรุปที่ธรรมศาสตร์รถติดไหมฮะเนี่ย
พหลโยธินใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวไปดูให้ที่ธรรมศาสตร์พหลโยธิน
ฮะ เพราะเห็นเขาเตือนกันมาแบบทั้งวันว่าช่วงนี้ให้เลี่ยงแถวธรรมศาสตร์รังสิตนะ
แถวพหลโยธินยังโอเคอยู่นะ
ฮะ
ยังไม่ติดเท่าไหร่จะมีชะลอตัวฝั่งขาเข้าผ่านพ้นต่างระดับบางขันมาเล็กน้อยนะครับดูตามแผนที่ได้เลยที่จะมุ่งหน้ามาทางด้านของหน้าโรงพยาบาลภัทรธนบุรีจุดนี้ชะลอตัวหลังจากผ่านพ้นจุดนี้เข้ามาก็ใช้การได้นะครับจนไปถึงแถวฟิวเจอร์พาร์ครังสิตไปต่างระดับรังสิตก็ยังใช้การได้ดีตลอดเส้นทางอยู่นะครับส่วนทางฝั่งของคลองหลวงเองช่วงเวลานี้โดยรวมก็ยังถือว่าเคลื่อนตัวได้นะจะมีปัญหาแถวช่วงฝั่งขาออกหลังจากผ่านพ้นแถวคลอง1มานะครับจุดเนี้ยชะลอตัวแต่พอผ่านพ้นแถวคลอง2ออกไปเนี่ยก็ใช้การได้นะก็ไม่มีปัญหาแล้วนะครับแล้วก็ฝั่งกลับกันก็จะมีปัญหาบริเวณจุดดังกล่าวเนี่ยนะครับที่จะมุ่งหน้าขาเข้ามานะครับก็จะมีชะลอตัวเป็นระยะทางโอ้ก็ไม่สั้นเหมือนกันนะเพราะท้ายแถวเขาเริ่มสะสมแล้วตั้งแต่ช่วงคลอง4เข้ามาคลอง3นะหลังจากผ่านพ้นจุดนี้เข้าไปก็จะเริ่มเคลื่อนตัวได้ดีขึ้นครับ
ครับ ฮะ อืม ครับ
โดยรวมถือว่าตอนนี้ในเมืองนี่ก็จะเป็นเส้นพระราม4สุขุมวิทอโศกนะครับนานาเนี่ยนะที่ยังคงหนาแน่นแล้วก็รวมไปถึงทางด้านของเพชรบุรีฝั่งขาออกช่วงบริเวณแยกอโศกเพชรที่จะมุ่งหน้าเพชรอุทัยฝั่งกลับกันตั้งแต่ช่วงเอกมัยที่จะมุ่งหน้ามาพร้อมพงษ์นี่ก็ยังหนาแน่นอยู่แล้วก็รวมไปถึงใต้ทางด่วนที่จะมุ่งหน้าไปแยกประตูน้ำนะครับก็ยังเคลื่อนตัวได้ช้าแล้วก็มีท้ายแถวสะสมเช่นเดียวกัน
ฮะ ฮะ อืม
จตุรทิศศรีอยุธยาเริ่มชะลอตัวแล้วครับแล้วก็รวมไปถึงทางด้านของพญาไท มาจากซอยรางน้ำนะครับก่อนถึงแยกพญาไทมุ่งหน้ามาทางด้านของแยกราชเทวีก็ยังคงหนาแน่นแล้วก็มีท้ายแถวสะสมครับ
ฮะ
ราชวิถีเข้ามาทางด้านของสังฮีนะครับอย่างชะลอตัวอยู่นะครับก่อนถึงสะพานกรุงธนหรือว่าสะพานสังฮีส่วนบนสะพานเนี่ยขาออกมุ่งหน้าต่อเนื่องไปถนนสิรินธรนี่ยังใช้การได้นะ
ฮะ
ฝั่งกลับกันมีชะลอตัวบริเวณเชิงทางขึ้นสะพานหลังจากผ่านพ้นจุดนี้มาทางด้านของถนนขาวสุโขทัยไปแยกวชิระตัดสามเสนก็ยังเคลื่อนตัวได้ณเวลานี้ครับ
มีใครอยู่แถวแบบรามอินทราแจ้งวัฒนะอะไรอย่างงี้บ้างหรือเปล่าอยากรู้ว่าตั้งแต่ ที่เปิดรถไฟฟ้าสายสีชมพูเนี่ย มันดีขึ้นไหมหรือว่าไอ้ตรงหรือว่าก็ยังประมาณเดิมอยู่
มันช่วยเรื่องการจราจรได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อืมฮะ
นะฮะมีใครอยู่แถวแหมแล้วคุณมาถามตอนจะหมดเวลาอยู่แล้วเนี่ย
เอา
วันหลังเกริ่นไว้เลยตั้งแต่ ช่วงรายการคุณเลย
เอาต้องเจอเนี่ยได้ทูเลยเหรอ
ไม่งั้นเขาโทรมาไม่ทันไม่งั้นเขาโทรมาไม่ทันแต่ว่าตอนนี้แจ้งวัฒนะไม่ค่อยมีปัญหานะฝั่งขาเข้ามาหลักสี่อะไรอย่างเงี้ยยังใช้การได้อยู่นะแล้วก็ฝั่งกลับกันหน้าศูนย์ราชการเนี่ยก็มีชะลอตัวนะครับบริเวณหน้าศูนย์ราชการถ้าผ่านพ้นจุดนี้ออกไปนี่ก็ยังเคลื่อนตัวได้นะตลอดเส้นทางเลยเนี่ยมาใต้ทางด่วนเลี่ยงเมืองปากเกร็ดห้าแยกปากเกร็ดนี่ก็ยังใช้การได้อยู่นะครับรวมไปถึงบนสะพานพระรามสี่เนี่ยก็ยังใช้การได้ทั้งไปทั้งกลับเช่นเดียวกัน
อ๋อ ครับ
คุณสุรินทร์แจ้งมาบอกว่าไม่กระตุกครับภาพชัดเจนครับ พี่วันบอกว่าเน็ตจ่ายตรงจ้ามันค้างๆหายๆจริงๆค่ะอ้าว แต่ละท่านให้ข้อมูลมาไม่ตรงกันละตอนนี้ผมจะเชื่อใครแหละทีเนี้ย <laughs> เราจะเชื่อใครอะบางท่านบอกกระตุกบางท่านบอกไม่กระตุก
ฮะ ฮะ
นะฮะ อยากเห็นเสมาเข้ามานั่งจัดคู่กับคุณอิสรีเนี่ยเอาอีกแล้วอยู่ช่วงคุณอภิสุขคุณก็ไปพูดถึงคนอื่นอีกแล้ว
อืม
มึงต้องทำยังไงกับพวกคุณเนี่ยนะ
เออ
รถไฟฟ้าแถวหัวหมากสนามกีฬารามคำแหงจะเปิดให้ใช้ได้วันไหน คุณอภิสุขทราบไหมข้อมูลเนี้ย
ก็ต้องเป็นสายสีส้ม
อืม
สายสีส้มสายสีส้มยังมีประเด็นอยู่อะสิ
อืม
สายสีส้มมีเรื่องของประเด็นสัญญามีแบบ
อืม
เนื่องจากมันผูกติดกันตอนนี้เขาก็เลยแยกสัญญาใหม่ที่สร้างใหม่อีกพักนึงอะแต่สร้างเสร็จแล้วนะ
อืม
ยังไม่เปิดอีกพักใหญ่ๆเลยอะผมว่าอีกนานอะ
อืมอ่ะได้คำตอบไปแล้วนะสบายใจขึ้นนะ
อ่า
<laughs> ทุกคนคุณพระเคอินบอกว่านี่ผมงงข้อความกับพี่พระเคอินนะ
ฮะ
ดีเจเสมาเมื่อคืนดีเจอิสรีกับดีเจลานบุญสงสัยกันว่าจัดคู่นั่งกันไงคะ คืออะไรพี่พระเคอินนี่ผมงงมาก <laughs> คือเขาสงสัยว่าเวลาจัดคู่กันเข้าไปนั่งคู่กันยังไงอย่างเงี้ยเหรอครับหรือยังไง
อืม อ่าใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันผมงงมากเลยอ่ะผมยังไงดีฮะอ่ะหมดเวลาพอดีเลยตอนนี้โอ้ตายละระฆังช่วยชีวิต ใช่ค่ะอ๋อ ก็มีเก้าอี้อีกตัวไงครับแล้วก็ไปนั่งข้างๆกันเวลาจัดรายการนะฮะ ก็ ยังไงอ่ะผมต้องตอบยังไงครับพี่ว่าใคร สวัสดีสองหนุ่มหล่อคุณเสมาคุณอภิสุขอันนี้จากคุณสมเกียรตินะครับ ขอบคุณมากฮะคุณเบนนลิตนี่ไงที่คุณถามไปเมื่อกี้รามอินทราใช่ไหม เขาบอกว่ารามอินทราขาออกช่วงโรงพยาบาลนพรัตน์ติดอยู่นะครับที่จะมุ่งหน้าไปเมืองมีน แล้วก็มีโรงเรียนอ๋อบริเวณช่วงหน้าโรงเรียนรถก็หนาแน่นด้วยเอ้าคุณอยู่พระรามสี่แล้วคุณไปรู้ถึงรามอินทราด้วยเหรอพี่เบนโอ้โหคุณ นี่นักเดินทางจริงๆนะ
สะพานพระรามสี่ไหมนี่ผมช่วยนะอยู่สะพานพระรามสี่หรือเปล่า
ไม่ใช่เมื่อกี้เขาพูดถึงพระรามสี่โค้งอัฐกวีอะไรของเขามาเนี่ยนะฮะแล้วเขาพิมพ์ว่าพระรามสี่ขาออกด้วยนะฮะโอ้โหสุดยอดมากๆพี่เบนของเรานะฮะขอบคุณมากครับขอบคุณทุกข้อความเลยนะฮะเอาเดี๋ยวช่วงนี้นี่มันจะไม่ใช่เป็นรายการ HEY TRAFFIC แล้วนะมันจะเป็นรายการถามตอบแล้วนะตอนเนี้ยนะฮะ
คือแล้วเวลาเอาไปตัดลง YouTube เขาใช้ชื่อว่าอะไรอ่ะ
เขาใช้ชื่อว่า HEY TRAFFIC ดิ
ไม่ใช่ฮา Traffic ดีกว่า
ไม่ใช่เขาใช้ชื่อ HEY TRAFFIC เดี๋ยวฮา Traffic เดี๋ยวค่อยไปเปิดอีกรายการหนึ่งแล้วกันช่วงนี้รายการเยอะเหลือเกินชุกชุมเหลือเกิน
อ๋อ
ไปละงานเยอะเดี๋ยวยิ่งอยู่เดี๋ยวยิ่งงานเยอะ เดี๋ยวคุณอภิสุขจะชวนเข้าไปได้ทูอีก ไปนะครับหมดเวลาแล้วครับเดี๋ยวพบกันใหม่หลัง 16 นาฬิกากับศูนย์ข่าวจราจรช่วงนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ เฮ้ย Traffic ติดไม่ติดก็ทักมา